ทีนี้แม่ก็เปิดไฟแล้วก็ก้มลงไปดูนะคะ เห็นน้องกำลังเคี้ยวหมากฝรั่งอยู่ค่ะคือตอนนั้นอะ น้องหลับสนิทแล้วนะคะ ค่ะก็เรื่องหมากฝรั่งเหมือนเดิมนะคะก็ตอนนั้นน้องอายุประมาณ8 ขวบอะค่ะช่วงเวลากลางคืนก็สัก4 ทุ่มค่ะแม่กลับมาเข้ามาในห้องนอนนะคะคือทุกคนก็หลับหมดแล้วนะคะรวมทั้งน้องด้วย จ้ะ เวลาแม่เข้ามาในห้องเนี่ยก็จะเข้าไปดูลูกๆก่อนนะคะแต่ว่า คือแม่เห็นปากของน้องเนี่ยกำลังเคี้ยวอะไรอยู่ทีนี้แม่ก็เปิดไฟแล้วก็ก้มลงไปดูนะคะ เห็นน้องกำลังเคี้ยวหมากฝรั่งอยู่ค่ะคือตอนนั้นอะ น้องหลับสนิทแล้วนะคะ แล้วก็ <laughs> ใช่คือหลับแล้วค่ะคือไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ ซึ่งแม่เห็นน้องกำลังเคี้ยวหมากฝรั่งอยู่แม่ก็เลยดึงหมากฝรั่งออกมานะคะ คือ มาเหตุการณ์นี้แม่ตกใจมาก มากเลยอะค่ะเพราะว่า ถ้าเกิดว่า หมากฝรั่งเนี่ยหล่นเข้าไปในคอน้องนะคะคือยอมรับว่าแบบ
ตกใจ
ในตอนนั้นค่ะคือใจหายถ้าเกิดว่าเรามาช้ากว่านี้อะค่ะก็ไม่รู้ว่า
น้องก็อาจจะเคี้ยว
ตื่นลงยันเช้า
จะเป็นยังไงบ้างเนาะ
คอ เป็นสาเหตุของที่ชอบกินทุกวันนี้
ค่ะ พอตอนเช้าก็มาอบรมลูกอะค่ะก็
อืม
เล่าถึงเหตุการณ์ให้น้องฟังน้องไม่รู้เรื่องอะค่ะว่าเมื่อวานเนี่ยคือเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง ค่ะแต่ว่าน้องบอกว่าน้องเคี้ยวน้องก็ไม่รู้สึกตัวคือหลับไปเลยอะค่ะ ค่ะก็ถือว่ายังเป็นความโชคดีค่ะที่แม่กลับมาเห็นก่อน <laughs> ค่ะ
ว้า ว ขอบคุณค่ะ